เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผม Fiw TV นะฮะ และนี่คือ Minecraft จับบ้าเหรอนะฮะ อันนี้คือช่วงแนะนำแอปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะฮะ กับแอปพลิเคชันในการโกงเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ mod นะฮะ ซึ่งมันไม่ได้สามารถโกงได้แค่ Minecraft นะครับ มันสามารถโกงได้ต่างๆ อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันอันนี้เองนะครับผม Xmods อันนี้นะฮะ อย่างที่เห็นอยู่นะที่โชว์ขึ้นมานะครับ โอเค เอามันไปเก็บก่อนจากนั้นผมจะเข้าไปที่ตัวแอปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แอป Xmods นะฮะ สักครู่สักครู่ นะครับ ออกมาหน้าตามก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมีเป็นMy Game นะ ก็คือเกมของฉันนะฮะ เกมที่เรามีอยู่ ซึ่งผมก็มีแต่ Minecraft นะครับ เดี๋ยวจะมาลองให้ดูแล้วกันว่ามันจะมีวิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่คำว่าRush ตรงนี้นะฮะ ข้างๆ ข้างๆ ตรงไอเกม Minecraft ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม น่าจะเห็นแหละ จากนั้นกดเข้าไปครับ ฟึบนะฮะ แล้วจากนั้นเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะเจอกับไอเจ้าไอรอนแมนหรือตัวตุ๊กตุนอะไรบางอย่างนะครับ ด้านขวามือนะครับ แอบมองเราอยู่นะครับ ตรงนี้แหละครับผมก็คือตัวของ mod นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสร้าง map ใหม่ให้ดูแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวลบทิ้งก่อน อันเก่า ทำใหม่ให้ดูเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งใน map ไม่ใช่ map <laughs> ซึ่งในแอปตัวนี้นะครับ มันก็จะโกงอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ทั้งโกงเกี่ยวกับระบบของตัวเกมและการวิ่งการเดินนะครับ เปลี่ยนจากกลางวันเป็นกลางคืน เป็นจากครีเอทีฟเป็น survival อะไรอย่างนี้นะครับ เกี่ยวกับกระเป๋าของเรานะครับ เกี่ยวกับ add item อย่างนี้นะครับ เป็น add เกี่ยวกับสัตว์อะไรลงมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คืออันแรกนะครับที่เขียนว่า normal ตรงนี้ก็คือเป็นโหมดเกี่ยวกับการมองเห็นนั่นเอง ก็ซึ่งจะมีประโยชน์ในเรื่องของการซูมอะไรอย่างนี้นะครับ เวลามองไม่เห็นอะไรไกลๆอย่างนี้ก็ซูมฟับ โอ้โห ทุกอนูเม็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวขอปรับเป็น normal เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็คือ walk นะเกี่ยวกับการเดินนะครับ ซึ่งมันสามารถปรับเป็น run เป็นอะไรไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีความเร็วมากขนาดไหนนะครับ 3 2 1 โอ้โห ตกน้ำ โอเค กลับขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ mod The Flash นะฮะ มันคือแอปพลิเคชัน Xmod นะฮะ โอ้โห เร็วมากเออขึ้นก่อน ขึ้นก่อน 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 โอเค โอเค กลับขึ้นมา กลับขึ้นมา มา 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 โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะฮะ โอเค ปรับให้เป็นเหมือนเดิม จากนั้นตรงนี้ครับคือการกระโดดนั่นเองนะครับ ตรงข้างล่างนี้ครับ ก็จะมีตั้งแต่ normal นะครับ big jump เป็นอะไร แล้วก็สูงสุดคือโหมด Spider-Man นั่นเอง ถามว่า Spider-Man เป็นยังไงครับ ก็เป็น Spider-Man เลยนะฮะ 3 2 1 โอ้โห ลอยถึงเมฆนะครับ ตุบฟิว ตบโอ้โห สูงจัดนะฮะถ้าเกิดเป็น survival ตกมานี่ตายอย่างเดียว นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ backpack นะฮะ เป็นการเพิ่มจำนวนของในตัวเราครับ สมมุติว่าทั้งตัวเราเนี่ยมีบล็อกไม้อยู่แค่บล็อกเดียว เราก็สามารถเพิ่มจำนวนได้นะปรับเป็น 64 ก็ edit มันนะครับ จากบล็อกไม้บล็อกเดียวก็จะกลายเป็น 64 ขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ เป็น add item นะครับ ก็สามารถเดี๋ยวสักครู่ทำไมไม่โหลด โอเคมาแล้วนะก็เป็น add item นะฮะ ก็อยากสำหรับไอเทมอะไรที่เราอยากได้ก็ add เข้ามานะครับ ผมเป็นมีทั้งเป็นบล็อกนะครับ เป็นแร่ เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เป็นอาหาร เป็นสัตว์ เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ้ยนี่ครับตัว add สัตว์นะฮะ ก็คืออย่างนี้นะครับ เท่าที่เห็นอยู่นะฮะ ก็ได้มีไก่วัวหมูนู่นนี่นั่นนั่นโน่นนู่นอะไรต่างๆ มากมายนะครับผม แล้วก็นี่แหละครับคือแอปพลิเคชัน Xmods นะครับแอป โอ้โหลืมปรับ กระโดดทีลอยฟ้าเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกลับก่อนกลับก่อน ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน ตกใจหมด โอเค ปรับให้เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่อยากจะได้เจ้าแอปพลิเคชัน Xmods นะครับแอปพลิเคชันในการโกงเกมนะครับ ซึ่งโกงได้หลาย ๆ เกมเลยนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใน Minecraft สามารถโกงได้นะครับ ผมก็ลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่ใต้คลิปนะครับ กดนะครับ ใต้คลิปนะฮะอยู่ใต้คลิปชั่นนะฮะกดไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็เอามาเล่นกันสนุกสนานนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับถ้าเกิดใครโหลดได้ไม่ได้อะไรยังไง หรือใครเกิดอะไรกับตัวแอปหรือยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมมาได้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้Fiw TVต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ กับสาระดีๆ สาระดีๆนะฮะในวันนี้กับแอปพลิเคชัน Xmods นะฮะวันนี้Fiw TVขอตัวลาไปก่อนครับ See you again, goodbye.